5, 4, 3, 2, 1, go.
สวัสดีครับ Hello, today is about on 17, 18, 19, 20 and 21, 2025. Today I do to the summer performance duty activity media for the Asian story of today. The before the first of all to the Asian story of today. From free on YouTube or YouTuber, I would like to introduce myself. สวัสดีครับ Hello, my name is teerapun thongsakul. My nickname is Scott. I'm 38 years old. I'm working to YouTuber teerapun thongsakul channel. On June 17, 18, 19, 20 and 21, 2025. Claim money carry money making to พระอธิการกมลกมโล 60 years old, 30, 33 years old. Former award into Bunyun Temple, Huawei Service Mong Di to Lampang Province. The set up funeral company at Bunyun Temple, Huawei Service Mong Di Lampang Province. From performing activity on name and time on here, I went to the area issue on the page photo. Remember the time as well as share online media information of publicity. From performing into and activity, this was successful complete. Finally, for this video clip on here. I see you too. Goodbye. Then we support the guy earlier. I would like to the sorry for the brother and sister earlier. Thank you for the follow and the subscribe on YouTuber teerapun thongsakul channel. And then we will be to meet again the next program of teerapun thongsakul. Hello. สวัสดีครับ
กับความต๋ายได้ คาถาต่อไปตี้พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ก็คือ ตัสมาหิ ปัณฑิโต เพราะฉะนั้นคนที่ฉลาดนะ โกโสนี่ก็คือคน ปัณฑิโต ผู้ฉลาด สัมปัสสัง อัตถมัตตโน เห็นประโยชน์ของตนแล้ว เห็นประโยชน์ตี้จะเกิดกับตนนะ เห็นสาระตี้จะเกิดกับตน พุทเธ ธัมเม จะ สังเฆ จะ ธีโร สัทธัง นิเวสเย ควรปลูกฝังศรัทธาไว้ในพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ โย ธัมมจารี กาเยนะ วาจายะ อุทะเจตสา บุคคลผู้ประพฤติธรรม กาเยนะ ด้วยกาย วาจายะ ด้วยวาจา อุทะเจตสา ด้วยใจ วันนี้อาตมาจะบ่ได้อธิบายนะ เพราะว่าความมันชัดอยู่แล้ว อยากจะแปลคาถา ว่าพระพุทธเจ้าได้ฝากคาถาสุดยอดเนาะ ได้ปรารภถึงความแก่ความต๋ายแล้ว เฮาก็สามารถจะต้านทานได้ แล้วความแก่ความต๋ายเนี่ยบ่ไว้หน้าใผ นะ กิญจิ ปริวัชเชติ ไม่ไว้หน้าใครทั้งสิ้น แล้วก็เปิ้นก็บอกว่าถ้าเฮาเห็นประโยชน์เนี่ย รีบปลูกฝังศรัทธาในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ แล้วก็ทำความดีด้วยกาย วาจา ใจ อิเทวนัง ปสังสันติ ถ้าเฮาทำดีด้วยกาย วาจา ใจ คนทั้งหลายก็ยกย่องสรรเสริญในโลกนี้ เปตจะ สัคเค ปโมทติ ละจากโลกนี้ไปแล้วย่อมบันเทิงในสวรรค์ นี่พระพุทธเจ้าก็ฝากเตือนเฮานะ ศรัทธาญาติโยมสอนเฮา ซึ่งเป๋นคาถาซึ่งมีความหมายไว้ดีมาก ดังนั้นความต๋าย ความแก่ เฮาก็เอามาเตือนตั๋วเก่า เห็นประโยชน์ เห็นประโยชน์ เห็นโทษ ความต๋ายนี่จริงๆ เป๋นมารอย่างนึ่งเนาะ เรียกว่ามัจจุมาร มารแปลว่าเป๋นผู้ตัดรอน ตัดโอกาสเฮา บางทีกึ๊ดจะทำหั้นทำนี่ วางแผนไว้จะดี ความต๋ายมาตัดรอนเนี่ย ความแก่ก็มาบั่ ทอน ความตายตัดรอน ความแก่นี่บั่นรอน บั่นทอนกำลัง เคยกำลังดี เคยหูดีตาดี พอชรามาแล้วมันบั่นทอน ดังที่คาถาในพระธรรมบทว่า ชราชัชชะ ชะหิตา เมื่อความชราครอบงำแล้ว หัตถปาทา มือและเท้า อนัสวาย่อมไม่ฟัง เวลาแก่แล้วบ่ใช่มือและเท้านะ หูก็ดี ตาก็ดี มันถึงฟังออก ลามไปถึงแข้งขา นี่ เฮาเห็นอาการเหล่านี้ปุ๊บก็รีบทำความดีนะ มันมีสามกำนะ ถ้าเห็นความแก่ความตายเป็นพญามัจจุราช ความแก่นี่หมายความว่าบริวาร
นิมนต์ท่านพระครูอุดมสิริทัศน์เจ้าคณะตำบลทุ่งฝายเจ้าอาวาสวัดศรีภูมิมา รูปที่สองท่านพระครูวิมลธรรมคุณากรเจ้าคณะตำบลบ้านเจือมเขตหนึ่งสมภารเจ้าวัดบ้านซับ รูปที่สามนิมนต์ท่านพระครูวิสุทธิศีลประสิทธิ์เจ้าคณะตำบล บ้านเสด็จเขตสองสมภารเจ้าวัดปงอ้อมและรูปที่สี่ที่ทอดผ้าไตรท่านพระครูไพโรจน์พัฒนโสภิตเจ้าคณะตำบลเวียงเหนือเขตหนึ่งวัดพระเจดีย์สาวหลัง ไหวสานิมนต์ครับ ครับนิมนต์พิจารณาผ้าบังสุกุลครับ
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาจิตวานิโรจันติเตสังอุปสมโมสุโข
ต่อไปจะเป็นการถวายกัณฑ์เทศน์และกัณฑ์สวดในนามคณะสงฆ์อำเภอเมืองลำปาง ถวายกัณฑ์บูชาพระพุทธ ท่านพระครูวรการโกวิท รองเจ้าคณะจังหวัดลำปาง สมภารเจ้าวัดนาข่วงเหนือได้มีเมตตาครับ ถวายกัณฑ์เทศน์ หลวงพ่อท่านพระครูสิริรัตนโสภิตด็อกเตอร์ รองเจ้าคณะอำเภอเมืองลำปาง วัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดาราม พระอารามหลวง ถวายกัณฑ์สวดพระสงฆ์4รูป ถวายรูปที่1ท่านพระครูพิบูลสมณธรรม เจ้าคณะตำบลพระบาทเขต1 สมภารเจ้าวัดสิงห์ชัย ถวายกัณฑ์สวดพระสงฆ์รูปที่2ท่านพระครูสุธรรมจารวัฒน์ เจ้าคณะตำบลเวียงเหนือเขต3 สมภารเจ้าวัดหัวข่วง ถวายกัณฑ์สวดพระสงฆ์รูปที่3ท่านพระครูภัครชัยสุนทรด็อกเตอร์ เจ้าคณะตำบลชมพูเขต2 สมภารเจ้าวัดศรีธงชัย และถวายกัณฑ์สวดพระสงฆ์รูปที่4ท่านพระครูวิบูลย์ปริยัตยากร เจ้าคณะตำบลเวียงเหนือเขต2 สมภารเจ้าวัดดอกเป้า ไหว้สาเจ้านิมนต์ครับ
เรื่องเหรอ ก็ ถ้าช่วงบ่ายเช่นนี้ผมกันครับ12 ยูออนไลน์ ก็สอง ช่วงนี้ไม่ได้ขึ้นบัลลังก์ มีคดีเดียวช่วงนี้
ต่อไปจะเป็นเจ้าภาพคณะที่ 2 ที่
ไปพูดภาคสายก็เป็นเรียน
3ร่วมกันนะครับ ร่วมกัน ก็จะมีเจ้าภาพคณะที่2คือคณะผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ และนิสิตวิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง ร่วมกับ คณะพระสอนศีลธรรมในโรงเรียนของวิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง ถวายกัณฑ์ปูจาพระพุทธ กราบรัตนาหลวงพ่อท่านพระครูศรีปวรบัณฑิต ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ รองผู้อำนวยการฝ่าย บริหารวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางครับ ถวายกัณฑ์เทศน์ นิมนต์ท่านพระครูสิริธรรมบัณฑิต ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางครับ ต่อไปถวายกัณฑ์สวดพระสงฆ์4รูป ดังมีรายนามต่อไปนี้ ถวายรูปที่1ท่านพระครูวรเวทอินทพิทักษ์เจ้าคณะตำบลพระบาทเขต3ถวายการสวดพระสงฆ์รูปที่2ท่านพระมหาธีรวัฒน์ญาณธีโร เจ้าอาวาสวัดน้ำล้อมเลขานุการรองเจ้าคณะจังหวัดลำปาง ถวายการสวดพระสงฆ์รูปที่3ท่านพระครูสมิทธิพิมลเจ้าคณะตำบลวัดเป้าเขต2สมภารเจ้าวัดบ้านแค่ และถวายการสวดพระสงฆ์รูปที่4ท่านพระครูภูริปัญญาวัฒน์ เจ้าคณะตำบลปงแสงทองเขต2สมภารเจ้าวัดแม่กุย ครับต่อไปก็จะมีแถมคณะหนึ่ง ครับเรียนเชิญท่าน ดร.ธีรศักดิ์ปันลำเลยครับเนอะมอบ ให้กับมัคคณายกครับ
อยากขันโมนสูไปตาก
ตอนฝนตกเสียแล้ว
ไม่ต้องเอาไปตาก
มันก็ ไปบลูทูธเข้าเครื่องนี้แล้วก็ตัดต่ออยู่ในนี้ มันจะมีแอป มันจะมีแอปของ Power Director
ต่อไปก็จะเป็นคณะศิษย์เก่า มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยหรือวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางรุ่น 52 นะครับ ถวายกัณฑ์บูชาพระพุทธ กราบรัตนาหลวงพ่อท่านพระครูสิริชัยพิพัฒน์ วัดศรีอวน แม่ทะ ถวายกัณฑ์เทศน์ หลวงพ่อท่านพระครูวิมลธรรมคุณากร เจ้าคณะตำบลบ้านเกิมเขต1วัดบานซับ ถวายกัณฑ์สวดพระสงฆ์สี่รูป ถวายรูปที่หนึ่ง ท่านพระครูวิมล ท่านพระครูวิมลกิจวิธาน วัดดอนหัววัง ถวายกัณฑ์สวดพระสงฆ์รูปที่สอง ท่านพระครูวิสุทธิรัตโนภาส วัดสุทธาวาส ถวายกัณฑ์สวดพระสงฆ์รูปที่สาม ท่านพระครู ศีระวรนาถ สมปันเจ้าวัดห้วยหล่อ และถวายกัณฑ์สวดพระสงฆ์รูปที่สี่ ท่านพระครูสุนทรสมัตตพิทักษ์ เจ้าคณะตำบลนาขลัวเขต2วัดบ้านเมียง นิมนต์ครับ ขณะนี้การถวาย ปัจจัยไทยธรรมกันเทศกันสวดทุกคณะเตรียมที่จะกรวดน้ำโดยกับพระสงฆ์องค์เจ้าที่อยู่ในโบสถ์ในวิหาร แต่ถ้าท่านไหนบ่มีบ่เป็นหยัง โบราณบอกว่าน้ำบ่อน้ำคลองยังเป็นรองน้ำใจ น้ำไหนไหนสู้น้ำใจไม่ได้ สจิตตปริโยทปนัง สุโขปุญญัสสะอุจโย การสร้างสั่งสมบุญนำความสุขมาเฮอพระสงฆ์ทั้งนั้นอนุโมทนาณบัดนี้
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปัณณรโสยะถามณิโชติรโสยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสเนจังวุฒา ปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง พลังอนาสิเมอากาสิเม ยาติมิตาสกาจะเม ตานังทักขินังทัชชาปุเพ กตมโนสรังนหิโรนังวา โสโก วายาวัญญาปริเทวนานาตังเมตานามาทายะเอวังติตั
นติ ญาตโย อายัญจะโข ทักขิณาทินนาสังฆัมหิสุปฏิฏฐิตาทีฆรัตตัง หิตายา สถานะโสอุปกาปติโส ญาติธัมโมจะอายังนิทัสสิโต เปตานะปูชาจะกตาอุลาลาภลัญจะภิกขุนมโนปฏินังตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสตาโสติภวันตุเต
สาธุบัดนี้พิธีทางศาสนาได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ก็จะไหว้สาลาพระเจ้าและจากนั้นก็จะได้มอบปัจจัยต่างๆเป็นลำดับต่อไป อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ ต่อจากนี้ไป ในนามคณะสงฆ์อำเภอเมืองลำปาง ซึ่งรวบรวมปัจจัยได้อยู่ถึงหมด พระสมุขคำมูลมุนิวังโสรักษาการวัดบุญยืนได้เข้ารับกับหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเมืองครับ
ในส่วนวิไลสงฆ์ก็นิมนต์ท่านผู้ช่ว ศรีวรบัณฑิตกับ ท่านพระครูสิริเนอะ ในใกล้ๆ ที่ได้เมตตาหลวงพ่อพระครูวรการโกวิทในฐานะเป็น ประธานกรรมการประจำวินัย และเป็นตัวแทนของวินัยสงฆ์พระครูวัดสอนศีลธรรม ยอด